เนี่ย
สวยไหมคะ หล่อไหมคะ
นี่ทำมาได้รอบหนึ่ง
ใครอยากให้ดาราแจกของกรี๊ดดังๆหน่อย
อาเธอร์ทำอะไรอ่ะ
เหลืออีกเป็นกระบูมครับถ่ายรูปเหลือเป็นกระบูม
ถ่ายรูปกับดาราหรือถ่ายรูปใคร
สัมพงสัมภาษณ์กันก่อนนิดนึง
คุณยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลย
มีอะไรมาแจกบ้างมากอง
เออคุณจอนนี่ผมขอโทษขอถ่ายรูปให้คุณเดเธอร์ก่อน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ
เอาชูสองนิ้วขึ้นมา
ถ่ายรูปกับผมหน่อยครับ
ชูเลขสามชูเลขสามเลขสาม
อ่าทุกคนเลยเร็ว
เลขสามนะคะเลขสาม
นี่เยี่ยมมาก
ถ่ายด้านนู้นแล้วกูจะชูทำไมวะ
อ้าวก่อนอื่นให้แต่ละคนแนะนำตัวเองก่อนว่าตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้างเริ่มจากทางด้านผมก่อนเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับผมเชนเตชินครับตอนนี้ทำงานอยู่คือเพียงร้อยดาวนะครับรับบทเป็นวิว
เป็นไงใครเป็นแฟนเบียร์ร้อยดาวของคุณไก่เชิญหน่อยเร็ว คนที่สองนะฮะ คนที่สองนี่พูดภาษาไทยยังไม่ค่อยชัดเพราะว่ามาจากคุณมาจากที่ไหนนะ
ไม่ใช่ครับมาจากไทยนี่เลยพูดไทยได้ครับ
คุณมาจากรัชชานนท์เนี่ยผมจำได้คุณแบบชื่อบักจ่อยอะไรสักอย่างเนี่ย
ไม่แหละครับ ว่าได้ครับพูดอีสานครับ
คุณพูดอีสานดีมากเลยนี่เขาจะเป็นพระเอกเรื่องพันท้ายนรสิงห์นะครับก็อย่าลืมติดตามดูเต้ยพงศกรขอเสียงดังเลยเร็ว ต่อไปนะครับผม
ครับผมอูครับ Smithi ลิขิตมาศกุลครับเล่นเรื่องไฟในวายุอยู่ครับ
คุณอูนะฮะคุณอูเล่นไฟในวันที่ที่ร้องไกลแค่ไหนคือแค่ร้องเพลงเพราะมากเลยนะครับดีมากคนต่อไปเลยครับผม ครับผม เอ่อโทษโทษนะก็เอ่อเสื้อเสื้อส้มอย่าอย่าคุยกันนะครับ
แล้วทำไมฮะ
ฟังคนอื่นก็คุยกันด้วยนะครับผม
ไม่กำลังคุยเรื่องละครเรื่องใหม่ที่จะ on air ของผมเนี่ยครับ
แล้วไม่คุยข้างล่าง